สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะ คุณแม่มาถอยรถใหม่ให้แม่บ้านที่ขอนแก่นนะคะซื้อรถใหม่ให้แม่บ้านที่ขอนแก่นให้เพิ่นได้ใส่แหละพี่น้องกันให้เพิ่นเอาไปใส่เลยแบบว่า เพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่หันนอกเพิ่นก็ดูแลบ้านให้แม่นบ่มาที่นี่บางเทื่อนั่น ก็ใส่เพิ่นไปซื้อนั่นซื้อนี่ให้บางเทื่อเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เพิ่นก็ใส่รถมอเตอร์ไซค์นี่แหละพี่น้องคะแล่นไปซื้ออันนั้นไปสั่งของไปอันโฮมโปรหรือว่าไปซื้อของอยู่อันร้านก่อสร้างวัสดุอิหยังต่างๆเสียเราก็ ใส่รถขี่ไปสั่งของให้จังซี่นะ บัดที่นี่พ่อ จักหน่อยเนี่ยเฮาสิได้มาลำ ออกคอนเสิร์ตแล้วแม่นบ่บัดที่นี่ก็สิแม่น บ้านขอนแก่นก็สิได้เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยขึ้นดูขึ้นพี่น้องก็สิได้ใส่เราไปซื้อกับข้าวกับน้ำโน่นนี่นั่นนั่นล่ะพี่น้องคะว่าง่ายๆก็คือให้เพิ่นเป็นผู้ดูแลบ้านอยู่ขอนแก่นให้เป็นหลักนะคะ ก็ มาถอยมอเตอร์ไซค์ให้เราพี่น้องเอ้ยเราบ่ฮู้ได้ว่าข่อยมาซื้อนี่เราบ่ฮู้เด้ คุยกันไว้ซื่อๆแต่ว่าบ่ทันได้ อ่านเพิ่นขอนั่นแหละเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้รถเพราะว่าเพิ่นน่ะบ่มีรถขี่รถเพิ่นพังบ่มีรถขี่ไปหันไปนี่จังซี่นะก็เลยว่าอ๋อจ้าก็อ๋อจ้าจ้าไว้ซื่อๆบ่ทันได้บอกว่าจะซื้ออีหยังจังใดจังซี่นะ
สำหรับเธอคนนี้ค่ะ ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ แพรวพราวเสียงทองค่ะ นักร้องหมอลำซิ่งสาวเสียงหวานนะคะ ที่มีการสานต่อความ entertain บนเวที เป็นผู้ดูแลคณะหมอลำแพรวพราวเสียงทองด้วย แล้วก็ฟันฝ่าปัญหามานักต่อนักค่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จกับวงหมอลำอย่างที่เป็นได้ในถึงทุกวันนี้นะคะ โดยต้องบอกว่าแพรวพราวแสงทองค่ะ เธอเองเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็นคนดูแลคณะหมอลำแพรวพราวเสียงทองนะคะ ก่อนจะมีโอกาสเข้ามาสู่การเป็นศิลปินในค่ายค่ะ ซึ่งเป็นเวลา 5 ปีแล้วนะคะ ถึงจะได้เข้ามาร่วมงานกัน แล้วก็มีผลงานเพลงดังอย่างปล่อยน้ำใส่นาน้อง แล้วก็ผัวไผ แต่ล่าสุดค่ะ แพรวพราวแสงทองเองเนี่ยมีการออกมาโพสต์คลิปวิดีโอค่ะเซอร์ไพรส์รถให้กับแม่บ้าน คือได้มีการออกรถมอเตอร์ไซคันใหม่ให้กับแม่บ้านนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าให้ขับรถเอาไว้ซื้อของ แล้วก็เอาไว้ใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ ก่อนที่แม่บ้านเนี่ยดีใจมากเพราะว่าอยากได้โพสต์สวมกอดด้วยความปลื้มปริ่มใจน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
จะให้ไหมล่ะ เอา เรียนขับขี่ปลอดภัยแบบนี้นี่จ้าเดี๋ยวเพิ่นสิ โทรหาเขา บ้าน อันนี้ก็จะเอาไว้ที่ซื้อของเข้าบ้านนะพี่น้องดูแลบ้านให้กันไว้มันใส่ส่วนตัวเพิ่นละใส่ครอบครัวเพิ่นละกะ ย่ามแพ้วฝากไอ้ ไปซื้อนั่นซื้อนี่ ดูแลบ้าน ไปซื้อของก็เดือกะเฮ็ดก่อสร้างโน่นนี่นั่นเพิ่นก็แล่นไปสั่งของสนั่นสนี่ให้นะคะ แล้วก็สิไปเฮ็ดเรื่องไฟบัดที่นี่เพิ่นก็จะไปเฮ็ดเรื่องไฟให้ผมมาขออันนั้นแล้วมื้อนี้ก็ธุระขอนแก่นก็คือมาไฟฟ้า แต่ว่าบ่ได้ไปไฟฟ้าเด้ไอ้ทะเบียนบ้านเสีย <laughs> เลยได้มาอัน ที่ว่าการ เร็วๆบัดที่นี่เฮ็ดธุระแล้วเรียบร้อยเอา ขับขี่ปลอดภัยนะคะเบิ่งรถดีๆเด้อรถหลายๆจ้าจ้า
ครับ
เลขกุญแจบอกเขาแล้วเลขกุญแจบอก
เลขกุญแจยังครับ
เลขเดี๋ยวจะให้เพิ่นบอกก็ได้เพิ่นส่งมาบอกก็ได้เลขกุญแจ
เอา
นี่บอก
ไปทายเลยเลยล่ะ
ไม่อยู่กุญแจ
นี่เลขมันบ่คือรถไงบ่
นี่อยู่ติ
บ่คือรถไงบ่
อ๋อนี่ไง
นี่เด้ ซูมเอา
โอ้โหเลขกุญแจ เออ